ขอพรที่ไหนไม่รับ ขอพรที่ไหนไม่เห็นผลสักที ลองขอพรกับพระแม่กาลี ลองดู ลองดู ลองดูนะคะ เราเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ขอพรที่ไหนนะ โอ้โห ไม่ได้เลยจ้ะ ไม่เคยได้เลย ไม่เคยถึงคิวเราสักที จนคิดว่าเราไม่น่าจะมีดวงทางนี้แล้วแหละ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไม่เคยได้ จนเคยน้อยใจเหมือนกันนะ หรือไม่ถึงคิวเราสักทีวะ หรือมันยังไงวะ หรือคนเขาขอเยอะแล้วเราคิวเรามันหลังๆหรอ เราขอพรพระแม่พระแม่กาลีครั้งแรก แล้วก็เป็นพรที่ใหญ่มากด้วย เป็นปัญหาที่เกินตัวเราจะแก้ไขแล้วอะ พระแม่กาลีให้พร หลังเราขอพูดคำนี้เลยว่าหลังจากที่เราเจอพระแม่กาลีชีวิตเราไม่เคยตกต่ำเลย ชีวิตเราไม่เคยตกต่ำเลย ขอใช้คำนี้เลยค่ะ ทุกคนมีศัตรูเป็นของตัวเอง ทุกคนมีศัตรูเป็นของตัวเอง แล้วชีวิตเราอะถ้าไม่มีศัตรู ไม่มีอุปสรรค แค่แค่ไม่มีสองอย่างเนี้ย ชีวิตเรามันจะง่ายขึ้นมากๆเลยถูกไหมคะ ถูกปะคะ แล้วเขาก็จะนิยมถวายพริกกับมะนาว เขานิยมถวายพริกกับมะนาวเพราะอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พริกเนี่ยเป็นพริกแห้งนะคะ พริกเนี่ยเป็นพริกแห้งนะ เขานิยมถวายพริกกับมะนาว พระแม่กาลี พริกต้องเป็นพริกแห้งนะคะ มะนาวเปรียบเสมือนหัวมาร พริกเปรียบเสมือนเลือดเป็นเปรียบเสมือนโลหิตมารนะคะ เขาว่ากันว่าการถวายสองอย่างเนี้ยดูดซึมความอัปมงคล รวมไปถึงคุณไสยมนต์ดำ รวมไปถึงอุปสรรคอีพวกคนที่ชอบติฉินนินทาว่าร้ายเรา พวกศัตรูเนี่ยให้ทำอะไรเราไม่ได้ ให้มันแพ้ภัยตัวเอง นะคะ ที่อินเดียเนี่ยเขาแขวนกันตามบ้านเลยนะ คุณรู้ไหมเขาแขวนกันตามบ้านเลยนะ แล้วเขามีความเชื่อด้วยว่า อย่างมะนาวเนี่ยมันเสียยากใช่ไหม แต่ถ้าถวายพระแม่กาลี แล้วมันดำไวผิดปกติเหมือนแบบวางแป๊บนึงแล้วมันก็ดำเลยอะ เขาว่ากันว่าให้สงสัยไว้ได้เลยว่าเราโดนของ โดนคุณไสยมนต์ดำนะคะ อืม เขาก็เลยนิยมที่จะถวายพระแม่เพื่อให้พระแม่เนี่ย เพื่อให้มะนาวกับพริกเนี่ยดูดซับดูดซึมสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลออกไปจากตัวเรา หรือของดำออกไปจากตัวเรานั่นเองนะคะ นะฟังก็ฟังอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ ขอให้คนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะคะ ได้รับชัยชนะเหนือศัตรู ได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่ง ไม่มีใครทำอะไรได้ ถ้ามีใครคิดจะทำร้าย ก็ขอให้มันแพ้ภัยตัวเอง เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสักการะพระแม่กาลีไปพร้อมๆกันนะคะ พระแม่กาลี พระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ขอพรได้เลย เดี๋ยวสั่นกระดิ่งให้นะ สั่นกระดิ่งเนี่ยเพื่อส่งคำขอพรของคุณไปยังพระแม่นะคะ ขอพรที่ไหนไม่เห็นผลไม่ถึงคิวเราสักทีนะคะ ขอพรพระแม่กาลีนะ พระแม่กาลีเทวีแห่งชัยชนะนะคะ นั่นหมายถึงเราขอได้ทุกอย่างเลย เราจะได้รับชัยชนะทุกอย่างเลย พระแม่ใจดีมากนะ ลองดู ลองพิมพ์ขอดู เดี๋ยวเราสั่นกระดิ่งให้ เดี๋ยวคุณที่พิมพ์ขอพรมานะคะ เดี๋ยวเราทำการสั่นกระดิ่งให้นะ เพื่อส่งคำขอพรของคุณไปยังพระแม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะ คนที่ยังไม่ติดตาม ขออนุญาตสั่นกระดิ่งนะคะ ให้กับทุกพรทุกตัวอักษรที่คุณพิมพ์มาเลยนะคะ ขอให้พระแม่รับรู้นะ แล้วก็ประทานพรให้คุณโดยไว ธัญพืชเก้าชนิดค่ะ พริกมะนาวค่ะ พริกมะนาวจุกๆเลยนะ ขนมลาดูโมทกะค่ะ เนาะ อันนี้ดีกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะขอขอเป็นสายมูมานานขอที่ไหนเอ้ยรู้สึกว่าเราขอไม่ได้อ่ะ อันนี้ประสบการณ์ตรงนะรู้สึกว่าเราขอไม่ได้ไม่มีคนรับเลยแต่คุณเราเราลองเปิดใจวางใจให้พระแม่กาลีอ่ะ แค่ครั้งเดียวที่เราขอเราสำเร็จเลยพูดแล้ว <laughs> พูดแล้วมันก็จะอันๆนิดนึงเพราะว่าเราเราสำเร็จเลยจริงๆเราสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อแล้วเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความเครียด มีปัญหาที่บางทีเราอยากจะมีที่พึ่งนอกจากการพึ่งพาตัวเองแล้วอะค่ะนอกจากการพึ่งพาตัวเองแล้วเราสามารถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ที่เราวางใจ นะถ้าคุณผ่านเข้ามาเห็นแล้วคุณ วางใจในพระแม่อยากให้พระแม่ช่วยเหลืออยากอยากขอพรพระแม่คุณลองพิมพ์ขอพรพระแม่ดูนะคะ คุณลองพิมพ์ขอพรพระแม่ดู พระแม่กาลีนะคะใจดี คุณลองขอพรแม่ดูนะคะพิมพ์ขอพรมาได้เลยเดี๋ยวเราทำการสั่นกระดิ่งให้ค่ะนะ ประสิทธิ์พร ประสาทพร ให้คุณได้รับพรที่คุณขอโดยไวนะคะ ขอให้มีแต่ความสำเร็จนะคะ เข้ามาในช่องนี้นะคะ วันนี้เราไปปล่อยปลามา ไปทำบุญมา เราเรามีบุญจากการปล่อย เราได้บุญจากการปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์หน้าเขียงมา เราขออนุญาตนำบุญนี้ค่ะ ส่งต่อให้คนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนที่แชร์ คนที่กดติดตาม ขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ